สวัสดีค่ะ งานมางานเกษตรสร้างชาตินะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของแม่บ้านบ้านถ้ำเสือค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์มีทองม้วนนะคะ จะมีทั้งรสหวานรสเค็ม ราคาก็ไม่แพงนะคะ ใช้น้ำตาลโตนดค่ะ แล้วก็มีอย่างแก้วสำหรับทานเล่นๆ ทานกับกาแฟหรือชาก็ได้นะคะ มียำผัก แล้วก็มียำผักกูดนะคะ ผักกูดมาจากแก่งกระจานใหม่ๆสดๆเลยค่ะ มาลองชิมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ผักกูดนะคะ เป็นผักที่ลวกแล้วทานกรอบอร่อย น้ำมันหอยก็ได้นะคะ
อ๋อ
ได้หลายอย่างค่ะ อร่อยมากค่ะ